สถานทูตแจ้งกับน้องๆที่ไปเช็คแบ็คลิสต์แล้วติดถาวรนะคะ หลายคนมากนะคะ เป็น 10 10 เคสแล้วที่มาดามรวบรวมคำตอบมาสถานทูตแจ้งเหมือนกันทุกคนนะคะ บอกว่าถ้าคุณมีสามีเกาหลี แต่สิ่งที่คุณได้คือแบ็คลิสต์ถาวร เจ้าหน้าที่แจ้งว่าให้คุณยื่นวีซ่าแต่งงาน F6 คุณไม่ต้องยื่น C3 เพราะ C3 จะไม่ผ่าน อันนี้คือ เจ้าหน้าที่สถานทูตแจ้งมานะคะ ดังนั้น เจ้าหน้าที่แจ้งว่าให้ยื่นวีซ่าแต่งงาน F6 ยื่นทุก 6 เดือน ซึ่ง เราไม่รู้ว่าคุณจะผ่านรอบไหน แต่เอาเป็นว่ายื่นจนกว่าทางสถานทูตจะเห็นใจ จะพิจารณาตามเอกสารนะคะ จะพิจารณาจนกว่าคุณจะได้รับการ approve คุณจะได้รับการอนุมัตินะคะ ดังนั้นเจ้าหน้าที่แจ้งเหมือนกันทุกคนค่ะว่า ใครที่ติดแบ็คลิสต์ถาวรและมีสามีเกาหลี ไม่ต้องยื่น C3 ยื่น F6 ยื่นจนกว่าจะให้ผ่าน ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านก็ยื่นใหม่ทุก 6 เดือนยื่นได้ใหม่หนึ่งครั้ง ไม่มีกำหนดว่าจะผ่านตอนไหน แต่ถ้าท่านพูดมาแบบนี้นั่นแสดงว่ามันอาจจะมีความหวังก็ได้ค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเขาจะไม่ให้ผ่านเลยเขาต้องบอกว่าคุณหมดสิทธิ์ที่จะไปแล้วนะ แต่อันนี้นะคะเจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่ายื่นได้ยื่นไปเลยนะคะ ก็คือยื่นใหม่ทุก 6 เดือนนะคะ เขาอาจจะดูถึงความ พยายามความรักของคุณและสามีนะคะ ว่ามันจะยังรักกันจริงอยู่ไหมผ่านมา 1 ปี ผ่านมา 2 ปี ผ่านมา 3 ปีแล้วนะคะ ถ้ายังรักกันอยู่ยื่นจนกว่าจะได้รับความเห็นใจนะคะ ดังนั้นสิ่งนี้มาดามจึงมาไลฟ์ให้กับน้องๆฟัง ใครที่รู้สึกว่าถ้าทำเองเป็นนะคะสำหรับคนที่ติดแบ็คลิสต์ถาวรนะคะมาดามก็แนะนำให้น้องๆทำเอง เพราะว่าเวลาที่เราจ้างเอเจนซี่นะคะหรือบริษัทที่รับทำอย่างเช่นมาดามเองก็รับทำนะคะมันเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นนะคะ ใครที่ยื่นเองเป็นนะคะก็ยื่นเองนะคะ แต่สำหรับใครที่ยื่นเองไม่เป็น เรายื่นกับเจ้านี้แล้วมันไม่ผ่านเราติดแบ็คลิสต์ถาวรให้รู้เลยนะคะมาดามเชื่อว่าทุกเอเจนซี่ค่ะเขาอยากให้ลูกค้าเขาผ่านเนาะแต่ถ้าเราติดแบ็คลิสต์ถาวรน่ะมันจะไม่ได้ผ่านง่ายๆค่ะ ยื่นรอบนี้ไม่ผ่านนะคะ ก็ต้องรอรอบต่อไปสำหรับคนที่สามีนะคะ ที่ยังอยากจะให้เราไปเขา support ในเรื่องของเอกสารนะคะ เอกสารหมดอายุทุก 90 วันนะคะ เวลาที่เราขอมาแล้วเนี่ยมันจะหมดอายุ 90 วัน สามีจะต้องดำเนินเรื่องนะคะ ขอเอกสารให้ยื่นให้วีซ่าแต่งงาน F6 ยากไหมนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้ง่ายนะคะมาทำตอบแบบนี้ดีกว่า คนเกาหลีเองนะคะ ขนาดเราส่งเอกสารให้ลูกค้าว่าคุณจะต้องไปหารายการ list แบบนี้แบบนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ สามีของลูกค้าก็ต้องพึ่งล่ามอยู่ดีนะคะ เพื่อที่จะอธิบายว่าจะต้องกรอกแบบไหนนะคะ คนเกาหลีเองก็ไม่เข้าใจว่าจะกรอกแบบไหนเอารายได้ตรงไหนมากรอกจะเขียนแบบไหนดีนะคะ ดังนั้นมันจึงจำเป็นจะต้องมีล่ามมีที่ปรึกษามีบริษัทเอเจนซี่ที่รับทำในการดูแลเนาะบางทีคนเกาหลีก็ไม่เข้าใจว่าเอกสารอันนี้จะไปเอามาจากไหนนะสำหรับสามีใครที่ไม่ได้เก่งในเรื่องแห่งการค้นหาข้อมูลนะคะ อยากถามอยากปรึกษามาดามแนะนำการจ้างเป็นทางออกที่ดีจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าสามีใครที่เก่งนะคะในการหาเอกสารในการค้นหาข้อมูลก็แนะนำนะคะ ให้ทำเองได้ แต่สำหรับสามีใครที่ไม่เก่งนะคะ คือ ไม่สะดวกที่จะไปค้นหาขนาดคนเกาหลีเอง การกรอกเอกสารก็เป็นปัญหากับคนเกาหลี เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาควรจะกรอกหรือไม่กรอกแบบไหนดีนะคะ ดังนั้นจ้างนะคะสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกเนาะ